เข้าเฝ้าท่านบารอนบารอนเนสที่ Europäischer Hof Heidelberg เป็นยังไงตามมาดูจ้า มาดื่มด่ำกับความคลาสสิกแบบเจ้าขุนมูลนาย ฉบับผู้ดีเยอรมัน กระตุกต่อมรับรสอาหารด้วยคลาสสิก welcome drink อย่างพาโนและฮูโก วิญญาณท่านบารอนบารอนเนสมาสิงร่างแล้วก็ไปต่อกันที่ดินเนอร์ค่ะ จัดเต็มกับ ห้า คอร์สเมนูฉ่ำๆไปเลยค่ะ เกาท้องกับปลาแซลมอนลมควันกับซอสไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ คือฉ่ำมาก ต่อกับซุปลูกวัวที่ตายในท้องแม่ครบ เก้า เดือนคือนัวละมุนลิ้นมาก
ล้างปากกับชาร์ดอนเนย์แห่งลุ่มแม่น้ำไรน์
ต่อด้วย beef fillet ปาดเลือดซอสของคนทำกับ
จัดต่อกับ
scallop แห่งแคว้นนอร์มังดี ปิดท้ายด้วยช็อกโกแลตมูสราสเบอร์รี่ที่ต้องแบบเลียจาน ล้างปากต่อด้วยชานาเนแล้วไปอบปากต่อที่บาซิก้า
Lagavulin วิสกี้
sixteen years old กับดาวิดอฟนิการากวัยซิก้า